สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้เราจะนำ WolframAlpha ไปช่วยคำนวณคณิตศาสตร์ระดับม.ต้น การหาหอรมคอรน ตรวจสอบจำนวนเฉพาะ หาจำนวนเฉพาะตัวที่ หนึ่ง สอง สาม สี่นะ หาตัวประกอบจำนวนเฉพาะของเลขจำนวนเต็ม นะ หาจำนวนหารนะตัวหารของเลขจำนวนเต็มนะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีตัวหารกี่ตัวอะไรบ้างนะ เกี่ยวกับเศษเหลือนะ ตัวเลขแต่ละหลักของจำนวนเต็มนะ สองยกกำลัง สองพัน ยี่สิบสามนะ เป็นเลขกี่หลัก อะไรบ้าง แล้วก็การหาผลเฉลยของระบบสมการมอดูโล นะเราจะเอา WolframAlpha นะมาช่วยคำนวณนะขอบเขตเนื้อหาก็เอาระดับม.ต้นนะสูงหน่อยก็ ระดับสอบแข่งขันนะ เปิดคอมพิวเตอร์แล้วนะไปที่หน้า Google แล้วก็นะเลือก WolframAlpha เรียกขึ้นมาใช้งาน นะ หลายคลิปก็จะเริ่มต้นที่หน้านี้นะ ในกรอบนี้ก็เริ่มพิมพ์คำสั่งนะ ทบทวนกันนิดหนึ่งก็คือพิมพ์คำสั่งแบบภาษาพูดภาษาบรรยาย นะเลือกสัญลักษณ์ Math Input เนี่ย Integrate Limit อนุพันธ์ นะ คีย์บอร์ดส่วนขยายนะ Alpha Beta Pi นะแล้วก็ตัวอย่างคำนวณอื่นๆ นะที่เราจะใช้มากก็ พิมพ์คำสั่งแบบบรรยายนะหรือไม่ก็สวยงามหน่อยก็พิมพ์แบบ Math Input นะ การหาคอรนอเนี่ย ก็จะเจอคอรนอมีจุดอย่างนี้นะตัวคำเต็มตัวคูณร่วมน้อยเนี่ย แอล ซี เอ็ม คำสั่งของ WolframAlpha นะ สามารถนำคำสั่งของ Mathematica มาใช้ได้เลยนะอันนี้ก็เริ่มต้นด้วยคำสั่งของ Mathematica แอล ซี เอ็ม นะให้หาคอรนอของ สิบสอง กับ สิบห้า คอรนอของมันก็เป็น หกสิบ นะ การใช้ WolframAlpha ทุกครั้งนะแนะนำให้ ดูของแถมนะ สิบสองแยกตัวประกอบได้เป็นเห็นไหมนี่ของแถมสิบห้าแยกตัวประกอบได้เป็นนะ แต่ถ้าตอบตรงไปตรงมานะ คอรนอของสิบสองกับสิบห้า มีค่าเท่าไหร่ก็หกสิบ นะอย่าลืมนะมีของแถมมากกว่านี้เลื่อนๆจอดูนะ แล้วก็นี่เอาคำสั่ง Mathematica มาใช้งานนะ จำคำสั่งไม่ได้ก็นะใช้ภาษาบรรยายทั่วๆไปนะ แอล ซี เอ็ม เว้นวรรค สิบสอง สิบห้า นะเพียงเท่านี้ก็คำนวณได้เหมือนกันนะผลลัพธ์ได้เหมือนกันทุกอย่างเลยนะ เพราะฉะนั้น WolframAlpha เนี่ยจำคำสั่ง Mathematica ไม่ได้ก็ใช้ภาษาบรรยายทั่วไปนะ นะ แอล ซี เอ็ม นะเลขสองตัวหรือสามตัวคำนวณได้ทั้งนั้นนะ คำนวณทุกครั้งก็จะมีของแถมให้นะ คอรนอของ สามสิบ สี่สิบห้า เจ็ดสิบห้า คือ สี่ร้อยห้าสิบ ของแถมเห็นไหมสามสิบ แยกตัวประกอบได้เป็น สี่สิบห้า แยกตัวประกอบได้เป็น เจ็ดสิบห้า แยกตัวประกอบได้เป็นนี่คือของแถม นะ จำคำสั่ง Mathematica ไม่ได้ก็ใช้ภาษาบรรยายธรรมดา นะ แอล ซี เอ็ม ของนะเลขสามตัวเว้นวรรคด้วยคอมมาคืออะไรผลลัพธ์เหมือนกันนะ การหาหอรมนะ จี ซี ดี นะตัวหารร่วมมาก คำสั่งของ Mathematica ก็คือ จี ซี ดี ตัวใหญ่ นะ อันนี้คือรูปแบบของ Mathematica นะจะต้องชัดเจน จี ซี ดี ตัวใหญ่ วงเล็บก้ามปูเปิด สิบสอง สิบห้า วงเล็บก้ามปูปิดนี่เป็น format ภาษา นะ Mathematica หอรมอของ สิบสอง กับ สิบห้า ก็คือ สามสิบ ของแถมจะคล้ายๆกับคอรนอเมื่อกี้นะ สิบสอง แยกตัวประกอบได้เป็น สิบห้า แยกตัวประกอบได้เป็นนะ จำคำสั่ง Mathematica ไม่ได้ไม่เป็นไรนะใช้ภาษาบรรยายทั่วๆไปอ่ะนะ จี ซี ดี ของตัวเลขสองตัวคืออะไรนะผลลัพธ์เหมือนกัน คอรนอหอรมอสามารถใช้ได้กับพหุนามด้วยนะ Polynomial จี ซี ดี นะอันนี้ก็คือ หาหอรมอของพหุนาม นะ พื้นฐานคือแยกตัวประกอบนะแล้วเอาส่วนที่ซ้ำมานะอันนี้แยกตัวประกอบแล้วได้นะ หอรมอเป็น x กำลังสองบวก x ลบสองนะ สังเกตดูนะตอนนี้ยังพิมพ์แบบภาษาบรรยายอยู่นะ x กำลังสี่นะแคป นะปกติ กำลังสี่ยังไม่ยกขึ้นไปเพราะว่าเราใช้ภาษาบรรยายเรายังไม่ได้ใช้ Math Input นะ Polynomial จี ซี ดี นี่คือคำสั่งของ Mathematica นะ จำไม่ได้ไม่เป็นไรนะเห็นไหมพิมพ์ gcd เว้นวรรค พหุนามตัวที่หนึ่งพหุนามตัวที่สองนะพิมพ์แบบภาษาบรรยายนะ x กำลังสี่ลบ เก้า x กำลังสองลบ สี่ x บวก สิบสอง นะพิมพ์ไปตามปกติ คอมมา x กำลังสามบวก ห้า x กำลังสองบวก สอง x ลบแปด นะก็จะได้หอละมอของพหุนามสองตัวนี้คือ นะ แถมกราฟให้รูปหนึ่งมีของแถมมากกว่านี้อีกนะเลื่อนดู การหาตัวหารของเลขจำนวนเต็มนะ หกสิบ มีตัวหาร นะกี่ตัวอะไรบ้างนะสิบสองตัวคือนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนถึงหกสิบ เพราะคำว่า divisor นั่นนะนะเป็นคำสั่งของ Mathematica ถ้าใช้คำสั่งของ Mathematica นะ ถ้าอยู่ในโปรแกรม Mathematica จริงต้องพิมพ์ตาม นะกติกาชัดเจนนะ แต่ถ้าอยู่ใน WolframAlpha นะใช้คำสั่งก็ได้นะใช้ภาษาบรรยายก็ได้ เห็นไหมจงหาตัวหารทุกตัวของหกสิบ ผลลัพธ์เท่ากันเลยคือมีสิบสองตัวอะไรบ้างก็แจงนับ นะ แถมให้ด้วยหกสิบ แยกตัวประกอบได้เป็น สองกำลังสองคูณสามคูณห้านะ อธิบายอย่างละเอียดเลยนะ สี่ prime factor นะสามค่าต่างกันนี่คือของแถมที่ได้ Factor integer นะอันนี้เป็นคำสั่งของ Mathematica หกสิบนะแยกตัวประกอบได้เป็นอะไรก็ สองกำลังสองคูณสามคูณห้า นะของแถมก็ตัวหารทั้งสิบสองตัวพิมพ์ให้ดู Prime factor ของหกสิบเห็นไหมเราจำคำสั่งไม่ได้นะก็นึกถึงคำที่จะสื่อความหมายพวกนี้นะ prime factor นะ factor of อะไรก็ตามลองคาดเดาดูนะ ภาษาบรรยายนั้นนะ WolframAlpha จะพยายามแปลแล้วก็แสดงผลลัพธ์ให้นะ คำว่า factor integer จำไม่ได้เพราะว่าไม่คุ้นเคยกับ Mathematica ก็ใช้ภาษาบรรยายนะจงหาตัวประกอบจำนวนเฉพาะของหกสิบ นะ ให้มีความหมายอย่างนี้นะ หรือไม่ลองพิมพ์ factor หกสิบเฉยๆนะยอมไปก็ลองดูเนี่ยทดลองดูได้ แต่ผลลัพธ์เหมือนกันเลยเห็นไหมมีตัวหารทั้งหมดสิบสองตัวอะไรบ้างหนึ่ง สอง สามจนถึงหกสิบ นะ factor integer นะสิบ factorial นะมีตัวประกอบจำนวนเฉพาะกี่ตัวอะไรบ้าง นะตัวหารนี่มันเยอะก็พิมพ์ให้เห็นบางส่วนนะอยากเห็นทั้งหมดก็คลิกตรงนี้ขยายดูนะ นะมาถามว่านะสิบ factorial ลงท้ายด้วยศูนย์กี่ตัวสองตัวเห็นไหม ไม่ต้องมาดูกำลังของเลขสองกับเลขห้า งั้นพื้นฐานนะตัวประกอบจำนวนเฉพาะนะเอามาช่วยในการหาตัวประกอบจำนวนเฉพาะของ สิบ factorial นะ เห็นไหมใช้ภาษาบรรยายที่นะคาดเดาว่าจะสื่อความหมายนะ prime factor prime factorization ของนะยี่สิบ factorial นะแสดงผลลัพธ์นะ แสดงตัวประกอบจำนวนเฉพาะนะตัวหารกี่ตัวอะไรบ้างนะ สี่หมื่น กว่าตัว อยากเห็นทั้งหมดก็คลิกดู นะอันนี้ก็คือในกลุ่มของ ตัวประกอบจำนวนเฉพาะของตัวเลขนะ ถัดไปนะเราอยากรู้ว่าตัว จำนวนเฉพาะตัวที่หนึ่งคืออะไร จำนวนเฉพาะตัวที่สองคืออะไรตัวที่สามคืออะไรตัวที่สี่คืออะไร นะถ้าพิมพ์แบบนี้ก็แปลว่าใช้คำสั่งของ Mathematica นะแบบเข้มงวดตรงไปตรงมานะ เห็นไหมวงเล็บก้ามปูเปิดก้ามปูปิด ตัวที่หนึ่งก็คือเลขสอง จำนวนเฉพาะตัวที่สองก็คือเลขสาม จำนวนเฉพาะตัวที่สามคือเลขห้า จำนวนเฉพาะตัวที่เจ็ดคือสิบเจ็ดเนี่ย คำสั่งในการหาจำนวนเฉพาะนะตัวที่ K นะ อันนี้ก็เป็นภาษาบรรยายนะอยากเห็นจำนวนเฉพาะที่มีค่านะ ตั้งแต่สิบเอ็ด ถึงสี่สิบ ก็แจงออกมานะสิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด มีทั้งหมดแปดตัวนี่ใช้ภาษาบรรยาย นะตัวเลขที่กำหนดให้เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่นะคำสั่งของ Mathematica คือ prime แล้วก็ Q ตัวใหญ่ นะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่นะนี่คือคำถามที่แปลแล้วเห็นไหม คำตอบคือไม่เป็น เหตุที่ไม่เป็นเพราะว่าเลขคู่หารเห็นไหมสองคูณกับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม นะ แถมให้นะ จำนวนเฉพาะที่ใกล้เคียง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่แถมให้ นะของแถมอีกอันก็คือ ตัวประกอบมีนะหนึ่ง สองนะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม แล้วก็ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะตัวหารมีกี่ตัวอะไรบ้างมีสี่ตัว สองพันยี่สิบสาม เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่นะเราจำคำสั่งไม่ได้เนี่ย prime q นะ q ตัวเล็ก q ตัวใหญ่ก็ลืมไปละนี่ใช้ภาษาบรรยาย เป็นหรือไม่เป็นบอกนะไม่เป็น ไม่เป็นก็แถมให้ด้วยว่าแยกตัวประกอบได้ดังนี้ นะของแถมคือ นะจำนวนเฉพาะที่มีค่าน้อยกว่ากับจำนวนเฉพาะที่มีค่ามากกว่า สองพันยี่สิบสาม นะอย่าลืมนะมีของแถมข้างล่างอีกนิดตัดมาแค่นะเท่าที่หน้าจอนี้นะอธิบายได้นะแต่ของแถมบนหน้าจอ WolframAlpha มีมากกว่านี้นะ ถัดไปก็ตามหลักสูตรมอต้นเลยนะ modulo นะเศษเหลือที่เกิดจากการหารนะส่วนจำนวนเต็ม สองพันยี่สิบสามนะ หารด้วย ห้าร้อยสี่สิบสาม นะ สามคูณห้าร้อยสี่สิบสามบวกเศษเหลือคือ สามร้อยเก้าสิบสี่นะ Quotient Remainder นี่คือคำสั่งของ Mathematica นะจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะอย่าลืมจำไม่ได้ก็ใช้ภาษาบรรยายกัน นะ Modulo นะ สิบเจ็ดหารห้าเหลือเศษสอง นะทุกครั้งจะมีของแถมให้เห็นไหมสิบเจ็ดเขียนได้เป็น สองบวกสามคูณห้า จงหาผลเฉลยของระบบสมการ modulo นะ x นะลงรอยกับหนึ่ง modulo ห้า x ลงรอยกับหนึ่ง modulo สาม นะ x มีค่าเท่าใดนะ คำตอบคือหนึ่ง modulo สิบห้า นะ นี่คือของแถมนะ x เขียนได้เป็น สิบห้า n บวกหนึ่ง อันนี้ก็ของแถมนะ คอรนอของห้ากับสิบสามนะ ขั้นตอนในการทำงานจริงของนักเรียนม.ต้นก็คือนะ เศษเหลือเป็นหนึ่งดีอยู่แล้วนะ ห้ากับสามคอรนอเป็นสิบห้าเพราะฉะนั้น x ที่เป็นไปได้คือ สิบห้า n บวกหนึ่ง อันนั้นคือวิธีทำตามหลักสูตร นะแต่นี่คือ จงหาผลเฉลยของระบบสมการลงรอยเห็นไหม ระบบสมการนะสามตัวสามสมการยังตัวแปรเดียวอยู่นะ x ลงรอยกับสอง modulo สาม x ลงรอยกับสาม modulo สี่ x ลงรอยกับสี่ modulo ห้า จงหาค่า x นะเพราะคำสั่งโซในที่นี้ก็ ทบทวนโจทย์เห็นไหมเราพิมพ์ไปอย่างเงี้ยนะเว้นวรรคบ้างไม่เว้นวรรคบ้างไม่สวยงาม ตรงนี้พิมพ์สวยงามแล้วตรงกับหลัก หลักสูตรตำรากระดาษที่เรียนกันเห็นไหม x ลงรอยนะ สวยงามขนาดนี้เป็นสามขีดเห็นไหมเมื่อกี้เราพิมพ์เท่ากับเฉยๆ ตัวนี้เป็นสามขีดละ x ลงรอยกับสอง modulo สาม x ลงรอยกับสาม modulo สี่ x ลงรอยกับสี่ modulo ห้านะผลเฉลยคือ x ลงรอยกับห้าสิบเก้า modulo หกสิบ นะ นะลองไปทำเองโดยไม่พึ่งเครื่องคิดเลขนะได้คำตอบตรงไหมนะบางคำตอบอาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้ x ลงรอยกับห้าสิบเก้า modulo หกสิบ เขียนเป็นแบบนี้ก็ได้ หกสิบ n บวกห้าสิบเก้านะ พื้นฐานที่สำคัญก็คือให้หาคอรนอของสาม สี่ ห้า โปรแกรม WolframAlpha ก็แถมให้นะ การหาผลเฉลยโดยใช้นะทฤษฎีบทเศษเหลือของจีนนะ เนื้อหาทางทฤษฎีนะจะยากกว่านี้นะอันนี้เป็นแค่ระดับเครื่องคิดเลขช่วยคำนวณ ถ้าทำงานเองทั้งหมด นะสนใจศึกษาเพิ่มเติมก็ไปดูคลิปหมายเลข สี่ร้อยหกสิบสี่ ต่อไปเป็นคำสั่งเกี่ยวกับการนับจำนวนหลักนะตัวเลขหรือแสดงตัวเลขทั้งหมดนะอย่างเช่นเลขยกกำลังสูงๆนะ ในที่นี้เอาเจ็ดยกกำลังยี่สิบห้า number digit นะพิมพ์เข้าไปละอันนี้คือคำสั่งของ Mathematica input นี่คือสิ่งที่เราพิมพ์เข้ามานะเจ็ดยกกำลังยี่สิบห้า ผลลัพธ์คือนะ ตัวเลขนี้นะ มีตัวเลขทั้งหมดกี่ตัวคำตอบอยู่ที่นี่นะ ยี่สิบสองตัว นะแปลว่า เจ็ดยกกำลังยี่สิบห้านะเป็นตัวเลขยี่สิบสองหลัก เห็นไหมถามว่าตัวเลขนี้นะ เป็นเลขกี่หลัก number digit นะยี่สิบสองตัว ยี่สิบสองหลัก คืออะไรคือตัวนี้ นะจำคำสั่งไม่ได้นะ number digit ก็ใช้ภาษาพูด สองยกกำลัง สองพันยี่สิบสาม นะเป็นเลขกี่หลัก ก็พิมพ์ออกมาเห็นไหมหกร้อยเก้าหลัก นะจำคำสั่งไม่ได้ก็ใช้ภาษาบรรยาย นะอยากรู้ว่าสองยกกำลัง สองพันยี่สิบสาม นะ เป็นเลขหกร้อยเก้าหลัก อะไรบ้างดูเองก็แล้วกันนะนี่ไง มีตัวเลขทั้งหมด หกร้อยเก้าตัวนะ ในคลิปนี้ก็แนะนำให้รู้จักนะคำสั่งเกี่ยวกับทฤษฎีจำนวนนะช่วยคำนวณโดยใช้ WolframAlpha นะยังไม่ได้ประยุกต์ทำโจทย์ข้อสอบนะสนใจประยุกต์ทำโจทย์ข้อสอบก็ติดตามได้ในคลิปต่อๆไป เนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ